สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกร อ่าวันอัปเดตสินค้านะฮะวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ อ่าเช้านี้ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะฮะเป็นสยาม เอฟ ซี ดี นะฮะลูกค้า มาแต่เช้าเลยวันนี้ นะครับเมื่อวานดูจาก ช่อง YouTube นะฮะก็ขออ่าใครที่สนใจสินค้าร้านเขียวเจริญยนต์ก็ฝากกดติดตามนะฮะกดติดตาม กด subscribe นะฮะกดถูกใจนะครับก็ยินดีให้คำแนะนำหรืออ่าอยากได้สินค้า อ่าตัวไหนใหม่ๆ ก็ นะฮะ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ร้านช่างเขียวมีสินค้าดีๆมานำเสนอ ก็ นะฮะมีหลายสภาพนะครับนี่ลูกค้าจากนครสวรรค์เอาไปแล้ว นะครับหนึ่งตัวนะฮะยกขึ้นรถเลย สั่งเปลี่ยนอะไหล่พร้อมนะฮะลูกค้าใหม่มาอีกแล้ว นะครับ ก็มีกระทิงแดงมีบิ๊กจิ๋วสวยๆนะฮะหรือหรือจะเป็นสยาม เอฟ ซี ดี เอ่อสยามพัดบวกนะฮะที่ลูกค้านะฮะโทรมาสอบถามกันเยอะมากมายเลย อย่างเช่นสยามนะฮะสยามต้นนูนนะครับเริ่มต้นหมื่นกว่าๆนะฮะหมื่นหน่อยๆนะครับก็โทรมาสอบถามกันได้จะเอาล้อหรือไม่เอาล้อเดี๋ยวเราลดราคาให้อีก หนึ่งพัน นะฮะถ้าไม่เอาล้อนะครับ อ่าอย่างลูกค้านครสวรรค์วันนี้ก็ไม่เอาล้อก็ลดไปอีก หนึ่งพัน นะครับ หมื่นกว่าๆสยาม เอฟ ซี ดี นะฮะ เอ่อหรือสยามพัด เอ็กซ์ นะฮะนี่ สยามพัด เอ็กซ์ หรือไม่ว่าจะเป็นบิ๊กจิ๋ว ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กจิ๋วนะฮะสวยๆเลยนะบิ๊กจิ๋วหางขาวๆเนี่ยโอ้โหสวยๆเยอะหลายตัว นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง มากแรงน้อยแรงนะครับ หรือจะเป็นโครงเนี่ย เอฟ ซี ดี นี่นะฮะหรือจะเป็นโครงบิ้วใหม่ มีเยอะเลยครับ พี่น้อง หรือจะเป็นเครื่องเอาอะไรเอ่ย สายยาง <laughs> ไหลกลับเนาะจับสายยางไหลไหลกลับหนึ่งเส้น น้ำมันสายยางโซล่าไหลกลับอ่ะ
เอาเอาไอ้พนันที่ล็อกมันเลยเด้อมีมั้ย
อ่ะมี
ไหนไหน
ของคูโบต้าไงหรือยันมา
คุยใส่ รถไอ้พุกสุกอะ
เอายาวขนาดไหน เอาหน่อยเดียวของเราแหละน้ำมันไหลกลับอะเน็ต ก็นะครับเครื่องก็มีเป็นพันเครื่องนะฮะพี่น้อง ของเราเยอะมากนะครับ ไม่ต่ำกว่าพันนะฮะอยู่ในอยู่ในโกดังไหนอีกครับ <coughs> เยอะแยะมากมายเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง อี ที อาร์ ที รุ่นเก่ารุ่นใหม่ เท่าไหร่เนาะ
ยาวพอไหมห้าสิบบาท
ห้าห้าสิบบาท
ยาวพอไหม
พอ
กี่บาทแล้วเนี่ย
พี่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทพี่ก็ตัดเอา
มันมีตัวคิดล็อก
มันเป็นสายยางแท้พี่มันเป็นสายยางแท้
ใช่มันจะไม่ค่อยไม่
อ่า
ไอ้รูมันเท่ากันมั้ย
ค่อยแตก
เท่า
ไอ้ที่ที่แบน
เนี่ยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ
มีไหมแล้วแกที่เป็นแบนไม่ใช่จิ๋วๆเงี้ย
ไม่มี
ไอ้
นะครับ อ่าหรือ แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ถอนตังก่อน ไหลไปด้วยถอนตังไปด้วยงามเลย ห้าสิบบาท
สามสิบบาทครับ
ฮะอันนี้ดีกว่ามาถอนละถอนละ อ้าวครับ ก็นะครับเข้ามาเลือกชมดูได้นะฮะพี่น้องนะครับ ท่านใดจะดึงน้ำออกจากไร่จากนานะฮะฝนตกเยอะมาได้เลย เครื่องเราก็ ยกชุดนะฮะ โครงก็มีสี่ห้าพันเครื่องก็หมื่นสองหมื่นสามก็ยกชุดก็หมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับเอาไปดึงน้ำออกจากไร่จากนาได้เลย นะครับหมื่นเจ็ดหมื่นแปด โครงเกียร์ถอยหลังได้นะฮะเราจัดให้พร้อม นะครับรับประกันสินค้าให้อีกหนึ่งเดือนครับถ้าซื้อไปเกิดน็อกเกิดพัง สามารถเอามาเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทันทีนะครับร้านผมไม่งี่เง่าไม่งอแงกับลูกค้าอยู่แล้ว นะฮะใครที่ซื้อกับร้านช่างเขียวไปย่อมรู้ดีนะฮะทุกเจ้านะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือมีปัญหาเนี่ยเครื่องมือสองเนี่ยเราเปลี่ยนให้ทันที นะครับไม่โยกเยกกับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ นะครับเครื่องเปิดมีทั้งเครื่องเปิดและไม่เปิดนะฮะ อ่าก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูมากกว่าหรือ นะฮะจะเป็นเน้นโทรนะครับเน้นโทรก็จะดี ก็ตอบแชทมันก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะ ไม่สะดวกตอบแชทนะฮะก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเลือกชมกันดีกว่านะครับหรือโทรสอบถาม ถ้าข้องใจแล้วก็โทรดีกว่านะฮะเพราะจะได้คุยกันรู้เรื่อง นะครับบางทีตอบแชทกว่าจะพิมพ์ได้แต่ละตัวโอ้โหหูตาก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็ เข้ามาเลือกชมแล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น ท่อแต่งสปริงซิ่งหรือยางนะฮะ ก็เข้ามาเลือกชมนะฮะร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็ปักหมุดมาก็ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะฮะมาง่ายนะครับ จะมีแท่ง barrier ก็ไปอีกห้าร้อยเมตรก็จะเป็นโรงเรียนบ้านบึงพิไกร แล้วก็หรือ สถานีตำรวจคลองพิไกรฮะ ห้าร้อยเมตร ไม่ไกลครับ ก็ส่วนมากโครงเยอะครับพี่น้องเยอะมากมายเลยตอนนี้ นะครับ โครงก็เริ่มต้นจาก สี่พันห้าร้อย ขึ้นไป สี่พันห้าร้อย ห้าพัน หกพัน นะฮะ เข้ามาเลือกชมดูได้นะครับ ปักหมุดมาง่ายนะฮะถนนสี่เลนเลยร้านยาเขียวอยู่ติดถนนใหญ่นะครับมาง่าย สถานที่ตั้งสะดวกครับใกล้ๆนะใกล้โรงเรียนบ้านบึงพี่ไกรนะฮะ จะเห็นสิบล้อเนี่ยนะฮะจอดอยู่เนี่ยตรงนี้เลยโรงเรียนบ้านบึงพี่ไกรนะครับ ฝั่งขาออกไปปางกระต่ายนะฮะ หรือนี่เนี่ยนะ ฮะมาง่ายนะครับ นะฮะมีถนนสี่เลนอย่างเงี้ยมาง่าย นะครับ นะฮะใครพร้อมก็สัญจรเดินทางสะดวกสบายนะฮะ ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่นะฮะหลังคาสีเขียวๆอย่างเงี้ยฮะร้าน สถานที่ตั้งนะครับ นะฮะคงมีมากมายเลย ส่วนเช็คเราก็เช็คนะฮะที่เช็คแล้วก็มีนะครับ หรือเราไม่ได้เช็คก็มีฮะแต่เราก็รับประกันเช่นเดิมนะฮะรับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือน โครงก็สี่พันห้าพันหกพันนะฮะเข้ามาเลือกดูได้ แต่ถ้าเป็นสยามก็หลักหมื่นกว่าขึ้นทุกตัวครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ